พาแฟนมวยไปดูกันอีกครั้งนะครับคู่คาใจมวยไทยเจ็ดสีนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมา คู่เอกนำรายการครับจักรดาวไดมอนด์เก้าแปดเจอกับบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับคู่นี้จักรดาวต่อน้ำหนักให้บุญชนะสองปอนด์หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ จักรดาวนักชกวัยยี่สิบเก้าปีจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วนทางด้านบุญชนะนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับ อีสานเจอกับใต้ ยกนี้ยกที่สามนะครับติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครสมควรได้รับการชูมือมากกว่านะครับคู่นี้หลายคนเนี่ยคาใจกันเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าแม่คะแนนที่ออกมานี่ ก็ไม่เป็นตามที่แฟนมวย คิดเอาไว้แล้วครับ ยกนี้ยกสามครับขยับเปิดเกมเดินเข้าหาครับทางด้านจักรดาว หยุดไปนานหลายเดือนทั้งคู่ครับเนื่องจากโควิดระบาดหนักครับ ไฟนี้เป็นไฟแรกที่ทั้งคู่กลับมาชกนะครับ จักรดาวรุ่นพี่เลยครับชกมานานครับ ชื่อเดิมก็คือเพชรนครสรดายิมนะครับ เปลี่ยนมา เป็นจักรดาวแล้วก็ ย้ายสีเสื้อหลายครั้งครับ ล่าสุดนี้ก็เป็นไดมอนด์เก้าแปดของทีมงานพี่เอกปัตตานีนะครับ นี่ครับบุญชนะไฟนี้ซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับ ของเสียตู่สุรกิจมึงเมืองที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบแปด ใช้ลูกขวางหน้าแล้วครับแก้ ลูกล็อกในตีของทางด้านจักรดาวนี่ฮะขวางหน้า ถือว่าแก้เกมได้ดีจริงๆครับ กรรมการสมคิดอย่าลืมญาติชี้ขาดบนเวทีครับ เข่าในที่เหนียวเหนียวของจักรดาวนี่ถึงตอนนี้ยังทำงานไม่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานหนักของจักรดาวครับ แม่ทั้งที่ก่อนเกมชกเนี่ยเลทให้เป็นต่อถึง สองหนึ่ง เลยนะครับ ทางด้านจักรดาว แม้แต่ถึงตอนนี้ไม่ง่ายซะแล้วครับ เพราะบุญชนะก็มาดีจริงๆนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องหลายปีนะครับแต่ว่าการผ่านมวยก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับบุญชนะรายนี้ เจอพวกรณชัยตอรามอินทานะครับ เจอชัยล่าพอหลักบุญเจอกล้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับ แล้วก่อนที่จะ หยุด หายไปจาก โควิดระบาดนี่ก่อนหน้านั้นเขาเอาชนะยอดเพชรแปงกองปราบนะครับชนะประตักเพชรซีบีมวยไทยก็ถือว่าฟอร์ม ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงตอนนี้นี่จังหวะฝีมือถือว่ามาครบเครื่องเลยครับ บุญชนะไฟนี้ แข้งขวาครับ หมดยกที่สาม ตามต่อยกที่สี่ครับก็ยังคงเป็นเกมที่อึดอัดของทางด้านจักรดาวนะครับเนื่องจากว่า ยังออกอาวุธที่ตัวเองถนัดไม่ได้แหละครับโดยเฉพาะวงในตีไม่ได้ครับ นี่ครับดักวางแข้งสวยๆเตะได้สองแข้งครับบุญชนะ แม่จากดาวถึงตอนนี้นี่ดูฮะยังเข้าไม่ถึงตัวครับโดนถีบ เตะซ้ายเข้าไปก็ติดบังนะครับ อืมดูฮะจังหวะนี้ใครตีใครครับ กระชากมาแต่ว่า ตีไม่ถนัดนะครับ บุญชนะนี่มานิ่งจริงๆครับแข้งซ้าย ขวางแล้วเสียบครับนี่ฮะแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ ก็ชกแบบใช้เหลี่ยมนะครับ คือชก แบบใช้สมองฮะต่อยแม่นี่ครับวงในนี่แก้ลูกล็อกของจากดาวได้ดีจริงๆครับลูกขวางหน้าของทางด้านบุญชนะ ดูครับจับในได้ก็จริงครับแต่ตีไม่ได้ครับแม่เราไปลงเอวจังหวะนี้ แม่จากดาวนี่ไม่ค่อยเห็นครับ ที่จะลงเอวครับปกติต้องขึ้นคอล็อกตีนะฮะ โดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห นี่ครับโดนกันเอาไว้ฮะ แม่ไฟนี้ต้องบอกว่า บุญชนะนี่แก้ทางมาดีจริงๆครับ ก็ยังอึดอัดอยู่ครับเกมของทางด้านจากดาว ชกไม่ได้ในแผนที่ตัวเองวางไว้ครับนี่ฮะขวางหน้าอีกแล้วครับ เจอขวางทีไรนี่ก็ทำให้อึดอัดนะครับตีไม่ถนัดนะครับโดนแข้งซ้าย เด้งตีครับจากดาว แต่ว่าความตั้งใจนี่ต้องชื่นชมเลยครับ ยังคงพยายามเดินเข้าหาครับ โดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับ นี่ครับเตะได้สองแข้งครับบุญชนะซ้ายก็ได้ขวาก็ดีจากดาวจับในแม่แต่พอ จับแล้วไปลงเอวแบบนี้นี่ทรงไม่สวยเท่าไหร่ครับ เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ จากดาวเดินเข้าหา จังหวะนี้ ดูครับกดแขนไล่แขนเอาไว้ทำได้ดีจริงๆครับ บุญชนะนายกเอท่าศาลาครับช่วงปลายยกสี่ ถึงตรงนี้ต้องบอกว่าคุมสถานการณ์เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ จากดาวโยกเข้าไป โยกเข้าไปครับโอ้โหดักแทงจังหวะนี้ ชัดเจนครับลูกดักแทงของบุญชนะมีศอกสลับครับ โอ้โหถึงตอนนี้นี่งานหนัก งานช้างแล้วครับสำหรับจากดาว เพราะว่าอาวุธมวยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับโดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับ ดูฮะ กดมาตีแต่ก็ตีไม่ได้ครับหมดสี่ยกนะครับ ตามต่อยกสุดท้ายครับสถานการณ์ตอนนี้นี่อยู่ที่บุญชนะเป็นต่อหลายช่วงตัวแล้วนะฮะ คุมความได้เปรียบเอาไว้แล้วครับตอนนี้ ไม่เดินครับบุญชนะส่วนจากดาวก็แม่เหมือนจะมั่นใจครับยกนี้ดูเดินช้าไปหน่อยนะ ยังไงครับ พอไม่เดินแบบนี้นี่บุญชนะก็ชกง่ายแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงครับแม่ไปเสียหลักล้มครับ จากดาว แม่พอล้มดอกนี้นี่ราคาอยู่ที่บุญชนะและขยับต่อไปถึงมีถึงร่วม สิบห้าหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นนี่ทั้งคู่นี่เต้นอย่างเดียวเลยฮะ ไม่เข้าแล้วครับต่างฝ่ายต่างเต้นครับ เอาละครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ายังไงฮะ ต่างฝ่ายต่างเต้นแบบนี้นี่ กรรมการก็คงจะตัดสินลำบากฮะ แต่ว่าราคาอยู่ที่บุญชนะนะครับมันต่อ สิบห้าหนึ่ง นะครับ ดูฮะเต้นนานเหลือเกินครับ กรรมการก็ไม่ได้ว่าอะไรครับปล่อยให้เต้นไปนะครับ นี่ฮะต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับจากดาวเต้นบุญชนะเต้นครับ ก็ เสียงส่วนมากนะครับบรรดาเซียนมวยเนี่ยอยู่ให้ให้ทางด้านบุญชนะเป็นต่อ ประมาณ สิบห้าหนึ่ง ได้นะครับช่วง ระหว่างปลายยกสุดท้าย นี่ครับทั้งคู่ไม่เอาแล้วครับ เต้นอย่างเดียวฮะ ก็ถือว่าเต้นนานมากครับยกสุดท้ายนี่ออกมา ออกอาวุธกันแลกกันในช่วงต้นยกที่ห้าเท่านั้น นะครับหลังจากนั้นก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ นะก็เป็นคู่มวยที่แฟนมวยพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับในโลกโซเชียลนะฮะ ก็เสียงแตกครับส่วนมากนี่มองบุญชนะน่าชนะนะครับหมดยกสุดท้ายครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแต่ราคาอยู่ที่บุญชนะต่อ สิบห้าหนึ่ง นะครับก่อนที่กรรมการเนี่ย จะชูมือให้ทั้งคู่ เสมอกันไปนะครับ แหมก็มีบรรดาแฟนมวย ส่วนมากนี่มองว่าบุญชนะน่าชนะนะครับก็สวดกรรมการกันชุดใหญ่คะแนนนี่สามหนุ่มสามมุมเลยนะครับมีบุญชนะชนะเสียงหนึ่งจากดาวชนะเสียงหนึ่งแล้วก็เสมอเสียงหนึ่งครับนี่ฮะเสมอกันไปครับ มีโอกาสเจอกันอีกรอบหนึ่งครับคู่นี้แต่ว่าเมื่อไหร่ต้องติดตามครับ